สีขาวครับ ทิ่มเบี้ยเข้ามา ฝั่งสีแดง ทิ่มเบี้ยอีกฝั่ง สีขาว ทิ่มสวน สีแดง กิน สีขาวกินโต้ตอบ ฝั่งสีแดงดันเบี้ยคู่ริม สีขาวจึงทิ่มเบี้ย ฝั่งสีแดงเดินเบี้ยขึ้นไป สีขาวเลือกหลบเม็ด ฝั่งสีแดงจึงทิ่มเบี้ยบุกโจมตี สีขาวกินตัดเบี้ยตัวกลาง ฝั่งสีแดงกินรักษาตำแหน่ง สีขาวขยับม้า ฝั่งสีแดงกินเบี้ย สีขาวใช้โคนกิน สีขาวทิ่มเบี้ยไล่ม้า ม้าสีแดงกินโคน สีแดงครับทำการซ้อนเรือ สีขาวขยับโคน สีแดงเอาเรือไปจับม้า สีขาวถอยม้าผูกเม็ด ฝั่งสีแดงจึงถอยเรือกลับ สีขาวได้กินเบี้ย ฝั่งสีแดงเอาโคนไล่เรือ เรือขาวได้กินเบี้ย ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวเดินเม็ดเข้ามา ฝั่งสีแดงกิน สีขาวไม่ใช้เรือกินนะครับ แต่เอาม้ากินไล่เรือ สีขาวจึงถอยโคนกะจะแลกกับเรือ สีขาวจึงเอาม้าเข้าไปกิน สีแดงกินเรือ สีขาวถอยม้ากินโคน ฝั่งสีแดงขยับขุนหลบตาลุก สีขาวเดินม้าหนี ฝั่งสีแดงขยับโคนหลบ สีขาวใช้ม้าครับกินลุก ฝั่งสีแดงขยับหลบ สีขาวเดินม้าอีกตัวขึ้นมา สีขาวหลบนะครับ ไม่แลกเรือ ฝั่งสีแดงจึงเอาเรือจับเบี้ย สีขาวเอาโคนเข้า ฝั่งสีแดงตีลุก สีขาวขยับขุน ฝั่งสีแดงเดินขุน สีขาวเอาเรือจับเบี้ย ฝั่งสีแดงกินเบี้ยขาว สีขาวขยับเรือ ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวเดินม้า ฝั่งสีแดงถอยม้ากินโคน สีขาวใช้ขุนกิน ฝั่งสีแดงจึงตีลุก สีขาวเอาม้าปิด สีแดงใช้โคนกิน จากนั้นสีแดงเดินเม็ด สีขาวเอาเรือกินรุก สีแดงถอยหลบ สีขาวขยับตาม สีแดงใช้เม็ดกินเบี้ย สีขาวเดินม้าตีรุก สีแดงขยับขุน สีขาวลุกซ้ำ สีแดงถอยหลบ สีขาวใช้ม้า สีแดงจับขุน สีขาวเดินม้าอีกที ฝั่งสีแดงถามต่อเรือ สีขาวจึงหนีไปตีรุก สีแดงขยับขุน สีขาวเอาขุนกันพื้นที่ ฝั่งสีแดงถามต่ออีกครั้ง สีขาวจึงใช้ม้าตีรุก สีแดงขยับขุน สีขาวเดินม้าตีรุก สีแดงขยับขุน สีขาวตีรุกด้วยเรือ สีแดงถอยหลบ สีแดงครับ ขยับเรือหนี สีขาวทิ่มเบี้ย สีขาวครับ ขยับขุนมา ฝั่งสีแดงใช้เรือตีรุก สีขาวขยับขุน สีแดงขยับเม็ด สีขาวไม่กินครับ เดินขุนเข้ามา ฝั่งสีแดงใช้เรือกินตัดม้า สีขาวใช้ขุนกิน สีแดงขยับขุน สีขาวขยับตาม สีแดงเดินหนี สีขาวใช้เรือตีรุก สีแดงหลบ สีขาวใช้เบี้ยหงายกันพื้นที่ สีแดงจึงเดินเม็ด สีขาวเอาเรือจับ ฝั่งสีแดงเดินเม็ดเข้าไป สีขาวใช้เบี้ยหงายกิน ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวขยับตาม สีแดงขยับขุน สีขาวขยับอีก สีแดงขยับกลับ สีขาวใช้เรือกัน สีแดงเดินอีกหนึ่งตา สีขาวปิดเกม ลุก จน สีขาวครับกินเข้า ฝั่งสีแดงใช้เม็ด สีขาวทิ่มเบี้ย สีแดงเดินเบี้ยริม สีขาวทำเบี้ยคู่ขนาน สีแดงกิน สีขาวขยับเรือ ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ยไล่ม้า ม้าขาวถอยกลับ สีแดงเพิ่มเบี้ย สีขาวทิ่มเบี้ย สีแดงขยับเรือ สีขาวทิ่มเบี้ย ฝั่งสีแดงถอยเม็ด สีขาวทิ่มเบี้ย สีแดงทิ่มสวน สีขาวเดินเบี้ยริม สีแดงทิ่มสวนไล่ม้า สีขาวกิน สีแดงใช้โคน สีขาวเอาเม็ดเข้า ฝั่งสีแดงเอาม้ากินเม็ด สีขาวขยับจับเบี้ย ฝั่งสีแดงใช้ขุนผูก สีขาวเอาโคนเข้า ฝั่งสีแดงจึงใช้เรือกิน ดึงเรือขาวกลับ แต่สีขาวไม่กลับ ใช้โคนกินรุก ขุนแดงขยับหลบ สีขาวกินรุก สีแดงกินโคน สีขาวกินเรือ สีขาวใช้ม้าตีรุก สีแดงขยับขุน สีขาวเดินม้า สีแดงกินแลก สีขาวใช้เรือ สีแดงเอาเรือจับ สีขาวไม่กิน ฝั่งสีแดงเดินขุน สีขาวใช้ขุนไล่เรือ สีแดงเอาเรือกินเรือ สีขาวกินเม็ด สีแดงกินเบี้ย สีขาวตีรุกด้วยม้า สีแดงขยับขุน สีขาวตีรุกด้วยโคน สีแดงขยับขุน สีขาวจึงกินเบี้ย ส่วนสีแดงหงายเบี้ย สีขาวใช้โคนรุก ฝั่งสีแดงต้องถอยขุน สีขาวจึงกินโคน สีแดงเอาเบี้ยหงายไล่ม้า ม้าขาวกิน สีแดงขยับเบี้ย สีขาวใช้โคนรุก สีแดงถอยหลบ สีขาวเอาขุนเข้า สีแดงขยับหลบ สีขาวเดินขุน สีแดงเดินขุน สีขาวเอาโคนเข้ามา ฝั่งสีแดงเดินเบี้ยหงาย สีขาวขยับเบี้ย สีแดงเอาเบี้ย จับเบี้ย สีขาวทำการขยับโคน ฝั่งสีแดงเอาเบี้ยหงายกิน สีขาวใช้โคนตีรุก สีแดงขยับหลบ สีขาวใช้ม้ากินเบี้ย ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวใช้ขุนบีบ สีแดงเดิน สีขาวทิ่มรุก สีแดงหลบ สีขาวปิดเกม รุกจน